อันนี้เป็น เอ เจ็ด นะ เอ เจ็ด อันนี้เขาเอาเครื่องยนต์ออกแล้ว นี่ให้ดูฐานล้อฐานล้อหน้า ข้างหน้าเป็นแบบสองล้อนะ นี่ตัวนี้น่าจะเป็นเรดาร์หรืออะไรสักอย่าง โอ้นี่มี ที่เติมน้ำมันกลางอากาศ มี ไพลอต ติดอาวุธสามสาม อันนี้เป็น ฐานล้อหลัก โอ้ที่เติมน้ำมัน